1 มีนาคมใช่ไหมคะ ไทยจีนเนี่ยพี่น้องกันนี่นะคะ เราจะเที่ยวกันแบบไม่ต้องใช้วีซ่าแล้วยกเว้นวีซ่าถาวรเลย
ครับ ถูกต้อง ครับ
วันนี้ต้องสอนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่องนี้หน่อยค่ะ
คำว่าไม่ต้องเลยใช่ไหม
ไม่ต้องใช้
พูดง่ายๆเลยนะเหมียนเชียน
เหมียนเชียน
ฟังดูแล้วไม่ต้องงงนะครับ เกิดจากคำศัพท์สองตัว ตัวแรกคือเหมียน
ค่ะ
ตัวที่สองคือเชียน เชียนตัวนี้มาจากคำว่าเชียนเจิ้ง
อ๋อเชียนเหรออ๋อ
เชียนเจิ้งเชียนเจิ้งนี่แปลว่าวีซ่า
เชียนเจิ้ง
ถูกต้องเชียนเจิ้งคือวีซ่าใช่ไหม ส่วนไอ้คำว่าเหมียนตัวนี้แปลว่าอะไรรู้ไหม
ค่ะ
แปลว่าไม่ต้อง
อ๋อเหมียน
แต่ว่าเป็นคำศัพท์ที่จะใช้ในภาษาเขียนนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะ แล้วก็ในยุคโบราณนะครับ เช่นสมมติว่า เฮ้ย
โบราณเลยเหรอ
ดูแบบมีมารยาทธรรมเนียมมากไปอย่างเงี้ยเขาบอกเอ้ยเหมียนละเหมียนละก็คือไม่ต้องมากพิธี
สุภาพ อ๋อ
เหมียนละ
เหมียนเหรอเออ
ถูกต้องนะครับ และเหมียนตัวนี้เนี่ยจำง่ายๆ อีกคำหนึ่งก็คือคำว่าเหมียนเฟ่
ค่ะ เหมียนเฟ่
วิธีการจำก็คือคำว่าเฟ่ตัวนี้แปลว่าค่าใช้จ่ายนะครับเหมียนเฟ่แปลว่าอะไรอ่ะ
อ๋อไม่มีค่าใช้
ถ้า เหมียนเชียนก็คือไม่ต้องวีซ่า
อ่าเหมียนเฟ่ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายฟรี
ถ้าเหมียนเฟ่ก็คือไม่ต้องค่าใช้จ่าย เพราะฉะนั้นเหมียนเฟ่จึงหมายถึงฟรี
อ๋อ
เหมียนเฟ่ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับเหมียนเชียนไม่ต้องมีวีซ่าเหมียนเหรอไม่จำเป็น
อ๋อ อ๋อ อ๋ออย่างนี้สมมติว่าเราไปกินร้านอาหารแล้วค่ะเรากินฟรีอย่างเงี้ย on the house อย่างเงี้ยก็เหมียนเฟ่
ครับ ได้ก็ใช้คำนี้เลย
อย่างเงี้ยได้เหรออ๋อ
คำนี้ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยครับเหมียนเฟ่
ค่ะเหมียนเฟ่